Music Insight 10 Guitar เด็ดจากเทพอินดี้ เอ Safeplanet Safeplanet วงดนตรีอินดี้ตามคำนิยามของแท้ โดยปกติ ถ้าเราพูดถึงวงจาก scene นี้ เราอาจจะคิดถึงวงดนตรีที่เน้นหนักไปทาง feeling sound design ในผลงานเพลง โดยมีดนตรี alternative เป็นพื้นฐาน มีความ anti-hero หน่อยๆ แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือ Safeplanet เพิ่มทักษะดนตรี ลาย Guitar ที่ใส่ไว้อย่างจุใจ ด้วยพื้นฐานของ เอ Safeplanet ที่มีทั้งความเป็นร็อก แจ๊ส ฟังก์ และ sound แบบทดลอง เมื่อเขานำทุกอย่างมารวมกัน จึงเกิดเป็นดนตรีในสไตล์ Safeplanet ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร เรามี 10 เพลง Guitar สุดเจ๋ง ที่แสดงตัวตนของวงนี้มาฝากกัน
โอ้แต่ฉันยังคงรอ เมื่อใจของฉัน
คำตอบเพลงที่ทำให้ทุกคนได้รู้จัก Safeplanet จุดเด่นของเพลงนี้อยู่ที่ Guitar ตั้งแต่ intro ที่เป็นท่อนจำ บรรยากาศของเสียงคอร์ดสายเปิดจากการใช้ capo เสียงเมโลดี้ Guitar ที่ run ไปพร้อมกับท่อนร้องแบบไม่กวนกัน ลายโซโล่ที่มีท่อนดันสาย กับ lick pentatonic กับลูกจบอันงดงามทำให้เพลงนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของวง และทำให้ทุกคนรู้จักนักร้องและมือ Guitar ฝีมือดีผู้นี้ด้วย
ที่ฉันต้องเจอทรมานยังบอกตัวเองว่ามันแค่เมื่อวาน
กอดความเจ็บช้ำ เมโลดี้อันร้ายกาจทั้งร้องและ Guitar ผสม sound design เสียง Guitar เพราะๆที่ซ้อนอยู่ในเพลง มีการจัดวางย่านสูงต่ำได้อย่างลงตัว เสียง Guitar แบบเปล่งประกาย ที่เป็นสัญลักษณ์ของ Safeplanet เพลงนี้ดีไซน์ sound และลาย Guitar ได้ไพเราะเฉียบขาด
สะท้อนที่เกิดจากดวงตาพาฉันออกไปช่วยทำให้ฉันได้เจอกระจกของ
ห้องกระจก สำเนียงที่น่าสนใจ เมโลดี้ Guitar ที่มี lick แบบ double stop สไตล์บลูหรือ rock and roll เพลงนี้ A บิดให้เข้ากับแนวทางของ Safeplanet ได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นอีกเพลงที่เมโลดี้เฉียบขาดเช่นเดิม รวมถึงโซโล่ที่ใช้ pentatonic กับการดันสาย ที่มีสำเนียงความเป็นเอเชียทำให้เพลงฟังดูกว้างมีมิติด้วย
ฉันเองจะรับเธอเอาไว้
ข้างกาย ส่วนหนึ่งที่ทำให้ลาย Guitar ของ Safeplanet ติดหู ก็คือ groove ของเมโลดี้ Guitar โน้ตที่ติด swing feel เล็กๆ จังหวะจะโคน ความสั้นยาวของโน้ตทำให้เมโลดี้ Guitar มี movement เมื่อประกอบกับตัวเพลง บวกกับเมโลดี้ร้องแล้ว จึงออกมาลงตัวเป็นอย่างยิ่ง
วันที่สวยงามอาจเป็นเพียงแค่เมื่อวาน
วันที่สวยงาม เมโลดี้กับ sound ในเพลงนี้ ที่มีความเป็นร็อกเข้มข้น สัดส่วนแบบ 6-8 ท่อนโซโล่ที่มีลายแบบคาบ octave เสียงคันโยกเท่ๆ การเลือกโน้ตที่ติด tension การดีไซน์ sound Guitar เสียงคอร์ดแบบ Open Voice ทำให้เพลงฟังดูมีมิติที่กว้าง ล่องลอยแต่หนักแน่นในที เด็ดทั้งคอร์ดและโซโล่
วางและเวลา
นอนไม่หลับ เพลงที่มีความเป็นป๊อปร็อกตรงๆ มากที่สุดเพลงหนึ่งของ Safeplanet สิ่งที่อยากให้สังเกตก็คือ A เป็นคนที่ใช้ pentatonic scale แล้วเรียบเรียง pattern ต่างๆ ได้เก่งมาก นอกจากสเกลแบบ pentatonic ยังมีการผสมลายแบบ chromatic ทำให้ลายโซโล่มีสีสันมากขึ้น
แต่เธอเพียงผู้เดียว เธอคงเป็นเหตุผลที่ใจฉันยังไม่ยอมตื่น
รู้เธอยังกังวล A Safeplanet ในช่วงหนึ่ง เขาคือนักศึกษาในสาขาดนตรีแจ๊สเอก Guitar ของมศิลปากร และเพลงนี้เขานำเอาสวิงแจ๊สมาใส่ในเพลงสไตล์แบบ Safeplanet ที่มีทั้งการ comping การโซโล่ที่มีลายแบบแจ๊สพร้อมทั้งหยอดเทคนิค tapping ที่นานๆจะได้สักครั้งใส่เข้ามาด้วย เป็นเพลงที่ใส่ skill Guitar ลงไปเต็มที่ในเพลงนี้
ที่ฉันเผชิญอยู่ข้างในใจ
ในเมื่อใจ เพลงที่มีความเป็น groove ติดสำเนียงฟังเบาๆทำให้เห็นว่านอกจากการเล่น picking sound design ในแง่ของการเล่น rhythm เอก็ทำได้ดีไม่แพ้กัน ในขณะที่ลูกโซโล่ก็มีสำเนียงฟิวชั่นแจ๊สนิดๆ เพลงนี้เป็นเพลงที่เท่มากอีกเพลงหนึ่งของ Safeplanet
เป็นเพียงฝัน ที่ไม่ยอมตื่น ในทุกคืนวัน
Daydream การเล่น Guitar ในเพลงนี้ กับเมโลดี้ที่ใช้เทคนิค slide note เล่นเมโลดี้ที่เปลี่ยนตำแหน่ง โน้ตระดับเสียงสูงต่ำอย่างไหลลื่น การหยุดสั้นยาวก็ทำได้อย่าง smooth มากๆ เป็นเพลงที่ดูนุ่มนวลแล้วก็ยากพอตัวเลยทีเดียว
แต่เป็นฉันและเธอที่โดนทำลาย
ทุกสิ่งเพลงมี groove ที่มีเสียงเอฟเฟกต์อย่าง envelope filter มาใช้ ซึ่งเราอาจจะไม่เคยได้ยิน sound แบบนี้มากสักเท่าไหร่นัก ขณะที่โซโล่ก็มีความเป็นฟิวชั่นแจ๊สที่แฝงในเมโลดี้พร้อมทั้ง sound design จากเอฟเฟกต์ท่อนท้ายเพลง มีการเล่น unison ในรูปแบบ progressive อีกด้วย จาก10เพลงนี้สิ่งที่เราได้เห็นก็คือ sense ในการเลือกใช้เมโลดี้ความรอบด้านในสไตล์การเล่น การกล้าทดลอง sound ต่างๆ และสร้างออกมาเป็นเพลงที่สวยงาม สิ่งต่างๆ เหล่านี้เป็นหลักฐานยืนยันความเก่งกาจของเทพ Guitar สายอินดี้ผู้นี้ A Safeplanet
ซ่อนความเจ็บปวด